ในห้องน้ำได้ไหมเนี่ยเหม็นซี่จังเลย มาลูก มาสิ มาออกมาแม่ พี่ตุลเห่าอะไรเห่าใคร อ้าว ลุกมา เหม็นซี่จัง มาลุกมา นี่จะอยู่ข้างนอกก่อน อยู่ข้างนอกก่อนดีกว่าเนาะ เหม็นซี่ แม่ดูก่อน เหม็นซี่จัง ซี่หกซี่น้ำมันทำซี่อะไรของเขา นอนได้หรือเปล่าเนี่ย ยิ่งไม่ค่อยจะดีอยู่ นอนข้างนอกดีกว่ามั้ง แดงน้อยเอ้ย น้อยนอนข้างนอกดีกว่าเนาะ แม่ยังเม่นเลยเนี่ย ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องอยู่ข้างนอกดีกว่า ปิดประตูอุด กินตายพอดียิ่งไม่ค่อยจะดี อืม เรียกก็ไม่ออกเปิดประตูก็ไม่ออก แล้ว นูเม่นซี่เลย ได้นู่นเลย นี่ทำไงเนี่ย นอนข้างนอกคืน ซี่ให้เม่นก่อน ยุงกัด เลยยุงกัดหนู เดี๋ยวแม่ปิดกรงให้ดีก่อน แม่ปิดกรงให้ดีก่อนนะ ไม่ผ้าอันนั้นแม่ซักกับมันไว้ไหนวะ ผ้าแดงน้อยไปไหนวะ ไม่ยอมลุกเลยกลัวกระดูกหาย แม่ปิดกรงให้ดีก็นอนห้องน้ำไม่ได้เลยเหม็นซี่ เหม็นซี่มาก เหม็นซี่มากเลย เหม็นซี่มากเลย ฉีดยากันยุงดีกว่าทนเอาคืนนึงเดี๋ยวให้ใจไม่ออกตาย ตายกันพอดี ตายกันพอดี เดี๋ยวตายกันพอดี <laughs> แม่ปูผ้าปูที่นอนให้ไหมลุกมา มาเร็ว แม่ปูที่นอนให้ไหมเร็ว นอนลุกมา นั่นห่วงกระดูกแม่เลยนะไม่ยอมลุกอ่ะ ยอมลุกยอมตื่นเลย ฮะปูใหม่มา เดี๋ยวน้ำใส่ใหม่ เดี๋ยวแม่น้ำใส่ใหม่ก่อนทำที่นอนให้ใหม่เลย นอนห้องน้ำไม่ได้เรื่อง มาลงมา นอนไม่ได้นอนไม่ได้ห้องน้ำเนี่ยนอนไม่ได้เลย เหม็นสี สีจังเลย ลุกก่อนลุกลุกมาก่อนแม่ทำ นอนกับหัวกับตูดเลยเนี่ย ไม่นอนแล้วลูกเดี๋ยวก่อนจะนอนอะไรนักหน้าแล้ว ฮะ นอนอะไรนักหน้าแล้วมันมืดอีกแล้ว กลางวันก็นอน แม่บอกลุกก่อนเดี๋ยวค่อยนอน เอาลูกมาออกมาก่อนมา มาแม่ทำที่นอนก่อน มาเร็ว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 เก่งนะ เก่งนะ อืบ อืบ ออกมาชู่ไปฉี่กันไป ไปฉี่ขี้อึไป จะเข้าแต่ห้องน้ำมันเหม็นลูกมันเหม็นเหม็นน้ำมัน เหม็นน้ำมันลูก ไปขี้อึก่อนขี้อึก่อน ขี้อึ ขี้อึก่อน เออเออนั่นไง ขี้อึก่อนอือ อือ ขี้จริงๆต้องขึ้นมามันถึงขี้ถ้าไม่ขึ้นมาไม่ขี้ อือ วิ่งซ่านเลย ฮะไม่เอาไม่เอาห้าม ห้ามกินไม่เอาสกปรกลูกกินขี้ไม่ได้ กินขี้อึไม่ได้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  ไม่ได้ ใครซ่อนเนี่ยฮะ อึสุดยังไปอึให้สุดเลยแม่จะล้างแล้ว ขี้อะไรเนี่ย บ้านไทย หาขี้อะไรวะ เช็ดตาย นอนไม่ได้ลูกไปนอนในกรงก่อนคืนนี้ แม่เปิดประตูให้กลิ่นมันออกหมดก่อน เปิดประตูให้กลิ่นมันออกก่อน มา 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 มาเร็วๆ มาเลยมากินข้าวมากินข้าวคำ เร็ว เร็ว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 ออกมาเลย เดี๋ยวแม่เอาไม่ให้กิน ไม่ยอมจะอยู่ห้องน้ำ กินก่อน อ่ะ กินเร็ว เร็ว จะได้นอนเข้ากรง ก่อน เปิดมาดิ่งเข้าห้องน้ำเลย กินเถอะลูกกินเถอะ นอนไม่ได้ลูกมันเหม็นลูกเหม็นน้ำมัน ทาซี่น้ำมันเนี่ย ไม่ยอม ไม่ยอมออกเลยคันนี้ น้ำหรือยัง นอนในกรงก่อนนอนข้างนอกข้างในไม่ได้ลูก กินอีกไหม เดี๋ยวแม่จะได้ไว้ข้างนอกไว้ข้างในไม่ได้ละมันแคบ กินข้าวด้วย ข้าวด้วย เอ้า ล้มไปเฉยๆ ที่ไม่เรียบ ยางมามัดไว้ กินมาบ่ายแล้ว แม่ปิดไว้ก่อน แม่ปิดไว้ก่อนนะ ปิดรูวะยุงเข้า นี่อะไร นอนนะแม่จะได้ผ้าปิดฮะ ผ้าห่มปิดตูดฮะ ป่ะผ้าห่มปิดตูดป่ะ ยุงกัดตูด จะกัดทำไมหรอจะกัดทำไม อ่ะกระดูกนู่น ห่วงกระดูก เออ เออเก็บไว้เก็บไว้ไม่มีใครเอา กินไม่ได้แล้วมันแห้งหมดแล้วนะ ฉีดยาก่อน ยากันยุงก่อน พอแล้ว ฉีดหมด ยุงเยอะ หอมปะ หอมไหม ผ้าปิดอะผ้าปิด ปิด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  เอาเอา เอาปิดนี่ปิดนี่แม่ปิดปิดนี่ปิดอยู่ เออ แม่ปิดอยู่ นอนนะนอนคิงนะ นอนคิง นอนคิงเออนอนคิง ห่วงกระดูก ไม่ต้องปิดหรอกลูกไม่ต้องปิดอะ เอาผ้าปิดกระดูก ผ้าปิดกระดูกแม่ปิดฮะมาแม่ปิดฮะแม่ปิดฮะ ผ้าหมกฮะแม่หมกฮะ หมกฮะไม่มีใครเอาอะ อืม มันกินไม่ได้แล้วมันแข็งแล้ว นอนคุมไว้ตลอดเลย ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดกระดูกแล้ว นอนท่านา นอนท่านา โอเคนะโอเคนะ โอเคนะ เอ๊ะ แม่ผ้าปิดกรงอะ นอนซะ ผ้ากันยุงแม่ปิดกันยุง ทับกระดูก มันไม่ให้หรอกเดี๋ยวแม่ก็ปิดกรงเนี่ยใครมันจะมาเอา แม่ผ้าปิดไว้ให้ ห่วงไว้ทั้งทั้งตั้งกะ ทั้งวันไม่เห็นแทะทักแอะ เดี๋ยวแม่เอานี่ลงแล้วนะ เอากล้องไก่ไปเนี่ย ยางมัดไว้ให้กินเอาไว้แม่มาแกะให้ เดี๋ยวขี้อึ ออกมาก็ขี้ ใครขี้แตก อย่างน้อยขี้แตก นะอย่างน้อยมันขี้แตกว่ะ กินข้าวทั้งวัน นอนเกยกระดูกไว้เลย นอนคางเกยกระดูกไว้เลย แม่ไปแล้วนะห้องนอนนะ พี่ตุนเห่าตามพี่แนนใหญ่เลยนะ แนนกลับแล้ว ร้องตามพี่แนน ตุนร้องตามพี่แนน ทั้งร้องทั้งหอน ใครมาก็ร้องตามเขา มาก็ตามเขาไปหมด น่ายาแม่ไปไหนเนี่ยขวดยาแม่ทาตะมูกแต่ตะมูกโผล่มานะแต่มันกัดตะมูกขาด ยุงกัดตะมูกขาดเนี่ย ฉีดตรงตะมูกเมาหรือเปล่า ฉีดยุงตายหรือหมาตาย <laughs> แม่กดแรงไป กดแรงเลยไม่ตายนะ ไม่เป็นไรเนาะ กดฆ่ายุงเนี่ยกดฆ่าหมาวะเนี่ย ห่วงมันทำไมกับกระดูกอะลูกกินไม่ได้แล้วเราไปโยนทิ้งให้ไอ้แดงนะไอ้แดงมันเลาะมาอยู่ตามใต้ทุ่นน่ะ หมาใครก็ไม่รู้ เลาะได้กินกระดูกไอ้แดงน้อยเนี่ยให้มันเถอะ ให้ไหม ให้เข้าไหม เกิดมาเจอกระดูกชิ้นแรกเนี่ยนะ เสียดาย นะ